สวัสดีค่ะทุลักทุเลฟาร์มนะคะ วันนี้จะพามาดู ผักที่เราปลูกไว้นะคะ ในส่วนของแปลงผักเรานะคะ ตอนนี้ก็ได้เก็บกินแล้ว มาดูมะเขือพร้าวลูกโตมากทุกคนเห็นนะ โตไปเรื่อยๆนะคะ ยังโตได้อีกนะคะ นี่ อันนี้เราซื้อตอนเป็นต้นกล้ามาเจ็ดแปดต้นนะคะ ก็จะเป็นกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าเนาะ ผักสลัด ผักกาด ปีที่แล้วนะคะ เพลี้ยเขาจะลงตอนที่ผักเราโตประมาณเนี้ย แต่ปีนี้เพลี้ยไม่มีนะคะ ฉันก็งงๆอยู่ทุกคน เป็นผักกาดแล้วก็พวกผักกาดวาซาบิเนาะ แล้วก็มีต้นหอมที่เพิ่งเอามาลงนะคะ เป็นต้นๆ ผักต่างๆ ปลูกไว้กินเองนะคะ ถั่วฝักยาว นี่ก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะทุกคน แหละทุกคนแปลงผักปลูกง่ายๆไว้กินเองนะคะ ใครมีไอเดียมีเวลาก็ลองปลูกดูนะคะ ถ้าไม่มีพื้นที่ก็ปลูกใส่กระถาง อากาศก็ร่มรื่นนะคะ ในแต่ละวันเนาะอยู่สงบสงบอย่างนี้แหละ ลืมนะคะ ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะ เราทำ YouTube มา จะสามเดือนแล้วนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะ